อ่าอ่าเออลูกหมีไม่เลออ่ะ เออเออลูกหมีก็เลอสักทีดิ ลูกหมีเลอดิเอาเลอบอ อืมอืม
พอร้องเพลงอย่างเงียบร้องเพลงร้องเพลงให้เธอฟังดิ
เออเออเออร้องเพลงเอาร้องเพลงเอาแล้วยัง น่ะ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 
ยวนยาเล
เอาเต้นเต้น
ยวนนะยวนยาเล หัวใจ
ใจ
ว่าเว ไม่รู้จะเฮไปหาใคร
ทะเล ไปหาใคร
จะซื้อเปยวนที่ได้ย้อนย้อน
จะซื้อ
จะซื้อเปยวนที่ได้ย้อนย้อน จะเอาน้องนอนไกวเช้าไกวเย็น ยวนยาเล ยวนให้ยวนยาเล
เป็นอ่า
ว้ายไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไปเดี๋ยวพ่อจะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ด้วยสงสัยจะแฉะเยอะ
อึดอัดอ่ะนอนนอนนอน